ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับก็ เป็นไงครับ สนุกปะ พูดกูมึงได้ไหมครับ พูดควยได้ไหมครับ อย่าโกรธกูนะครับ <laughs> นะครับไอ้นี้แล้วกันคือสุดท้ายแล้วฮะสิ่งที่ผมต้องการเรื่องเดียวเลยนะฮะผมจองห้องประชุมนี้เพิ่มนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับไม่ได้มานั่งคุยโง่ๆหรอกโอเคไหมครับ รู้แหละว่าหลายคนเสียแลกเวลามาบางคนหลอกพ่อมาก็มี จริงไหมครับ พ่อหนูไปเที่ยวกับเพื่อนนะแล้วมึงก็หนีมานี่มีไหมขอมือคนหนีพ่อมาหน่อยครับ สุดยอดมากตบมือให้เขามา
ชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็น